สวัสดีครับ พบกับผมจ๋าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คของสเปอร์ให้ดูกันนะครับในคลิปนี้จะมีตัวอะไรกันบ้างครับไปดู เริ่มที่ตัวแรกครับเคนครับ ตัวที่สองนะครับโยริสครับ ตัวที่สามครับลูคัสมูล่าครับ ตัวที่สี่ซานเชสครับ ตัวที่ห้ากาเลเบลครับ ตัวที่หกเดเลียรี่ครับ ตัวที่เจ็ดเลกลอนครับ แล้วก็ ลาเมล่าครับ อืมที่ผมอยากได้นะก็มี แฮร์รี่เคนครับ แล้วก็ อัลลี่ครับ แล้วก็ ลูคัสมูล่านะมาดูกันครับว่าจะได้ตัวอะไรเริ่ม ไป อะไรครับเนี่ยเบอร์เก้า โอ้โหกาเลเบลครับก็ ถือว่าใช้ได้ครับ มาตัวที่สองเลยดีกว่า ไป เคนเคนเคน ขอละ อังกฤษ ใครครับเนี่ย อีหยังวะ อ๋อลูคัสมูล่าก็โอเคครับ เตรียม แต่ก็ ไปตัวที่สามด้วยไม่พูดพร่ำไป เคน ขอละ ลูกมาเถอะ มา โอ้โหขาสั้นๆเฮ้ยตัวซ้ำเปล่าเบอร์ยี่สิบเจ็ด ตัวซ้ำเหรอครับ โอ้โหจบเลยนะครับแพ็คนี้มีตัวซ้ำด้วยลูคัสมูล่า ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ ติดตามแล้วก็รับชมขอบคุณมากครับ